สวัสดีครับมาชมเครื่องยนต์ ฟอร์ดนะครับกระบะ Ford Ranger สตาร์ทติดง่ายนะครับติดชึ่งเลยมาชมภายในก่อนครับผม ภายใน แอร์เย็นหนาว เย็นหนาวจริงๆอ่า เข็มไมล์เข็มวัดรอบใช้งานได้หมด ระบบไฟออกหมดนะครับ เบาะสวย อ่าภายในไม่มีขาดไม่มีร่อน สวยนะครับภายในสวย เสียงแต่ใช้งานได้ อ่ากระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้นะครับอ่า อ่าใช้งานได้นะครับกระจกไฟฟ้า ภายในสวยนะครับ ที่เก็บสัมภาระ ระบบเกียร์ ไม่มีหลุดไม่มีหลอนนะครับเกียร์ใช้งานได้ปกติ บอดี้ไม่มีแตกนะครับ บอดี้สวยๆเลย มี power นะครับ power อยู่เบาะนี้หนึ่งตัว เครื่องเล่นเพลงไฟไม่โชว์นะครับนะ ไฟไม่โชว์ต้องไปไล่หน่อยนะครับ ไล่ใหม่ดูว่าไฟเข้าไหมไม่กี่บาทนะครับให้ช่างเขาไล่ให้ดูนะครับผมไม่ได้ไปเช็ค อ่า ระบบไฟออกหมดนะครับฉีดน้ำฝนปัดน้ำฝนดูนะครับ อ่าใช้งานได้ใช้งานได้ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าว อ่า ช่วงล่างดีเครื่องดี ไปไปชม เครื่องยนต์ครับอ่าที่สำคัญนะครับ มีที่ปรับ กระจกมองข้างนะครับปรับกระจกมองข้างระบบไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ รถสวยนะครับรถสวยมาชมเครื่องครับ เครื่องยนต์แจ๋วๆไปเลยเครื่องดีมาก เครื่องดีจริงๆ ไม่มีอายไม่มีพ้นไม่มีควนขาว สุดๆแอร์เย็น น้ำไม่ดันนะครับผม เครื่องดี แบตยังอยู่ดีระบบไฟออกหมดนะครับอ่า ไฟออกหมดจริงๆชมไฟก่อน ชมไฟครับชมไฟ ไปเลย ยางเยอะล้อแม็ก ไฟออกหมด ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟถอย มีโรบากันชนนะครับ มีโรบากันชน ยางเยอะสีสวยนะครับผม จกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ คัสซีสวย ไม่มีผุ หน้าเดิมหลังเดิม ชมกันเลยจะๆเลย เดิมๆ บะแม็กไลเนอร์ ฟอร์ด ปี สองพันสอง นะครับ ปี สี่ห้า เครื่องยนต์ สองพันห้าซีซี นะครับ คัสซีสวย สวยจริง อ่ะ
เดิมๆเลยคัสซี
เครื่องดีมากๆ วิ่งไกลสบายหายห่วง เครื่องดีช่วงล่างดีนิ่มๆ เอาไปใช้งานคุ้มนะครับ ยาวๆเลย สวยจริงๆคันนี้ ราคาไม่แพงครับผม เอาไปใช้งานคุ้ม โอเคนะครับ สนใจติดต่อมาครับผม รถบ้านครับ นัดดูรถจังหวัดยโสธรนะครับ เล่มเอกสารคู่มือครบครับ พร้อมโอนใช้งาน ถูกใจ ขอบคุณครับ